เพื่อนๆมาส่องเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าค่ะเมื่อวานหลังจากที่น้องลิซ่ามาอัปเดต IG ใช่ไหมคะขอบคุณที่มาเข้าดาวกับหนูค่ะทีมของน้องก็น่ารักมากๆนะคะพี่ๆแดนเซอร์ก็มาเม้นรัวๆพี่แนนิสก็มาเม้นด้วยหนึ่งในแฝดคอนก็มาเม้นด้วยต่อมาค่ะทุกคนนี่คือรูปภาพของคุณยูจินชเวนะคะมา recap ปี 2024 ก็คือเป็น Visual Celebrity นั่นเองนะคะที่เขาได้ลง recap ปี 2024 นะคะและก็หนึ่งในนั้นมีน้องลิซ่าด้วยค่ะรูป rare item มากๆเลยนะจ๊ะก็คือเป็นชุดที่น้องลิซ่าถ่ายปก Vogue Thailand นั่นเองนะคะมีทั้งชุดแดงเสื้อเชิ้ตพลิ้วๆนะคะแล้วก็เสื้อกล้าม ต่อมาค่ะพูดถึงบทสัมภาษณ์ของน้องลิซ่านิดนึงนะคะแม่ๆอันนี้นะคะเป็นบทสัมภาษณ์ของโปรดิวเซอร์คุณไรสกี้ของเราค่ะได้กล่าวถึงน้องลิซ่านะคะกับบิลบอร์ดค่ะคือถามพี่เขาว่ารู้สึกอย่างไรนะคะกับลิซ่าที่ได้อัดเพลง Money For คุณไรสกี้ก็บอกว่าเรารู้สึกขอบคุณมากที่ลิซ่ารู้สึกเชื่อมโยงกับเพลงนี้และทำให้เพลงของเธอเองคือดาราดังคนต่อไปในวงการเพลงป๊อปและเราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเธอค่ะคุณโปรดิวเซอร์ไรสกี้กล่าวกับบิลบอร์ดค่ะน่ารักมากๆซึ่งคุณไรสกี้นะคะก็มีส่วนในเพลง Money For นั่นเองโอ้โหอยากจะบอกว่าเพลงนี้นะคะก็คือไปได้เรื่อยๆเลยนะฮิตฮอตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะได้ยินตลอดเลยและล่าสุดค่ะ The White Lotus ก็ใกล้มาแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆดาราสาวลลิสากำลังใกล้มาแล้วล่ะค่ะตื่นเต้นสุดๆสำหรับ The White Lotus นี่คือโมเมนต์น่ารักออกมาจากคุณคาริสาค่ะก็คือที่ด้านหลังนะคะมีการเมาส์กันว่าเขาดาวดูโชว์ลิซ่าถึงกับกลับมาเป็นแฟนตัวยงหลุยส์วิตตองนะคะเพราะว่าเรียกได้ว่าความเป็น fanboy ค่ะหลังจากดูน้องลิซ่าแล้วก็จะไปซื้อหลุยส์วิตตองจ้าเพราะว่าน้องลิซ่านะคะน่ารักมากๆ
ได้ไม่บอกเขาว่าหลุยส์วิตตองทำได้ดีมาก ไม่ได้ซื้อตั้งนาน ต้องกลับมาซื้อแล้ว แดดจะกลับมาซื้อหลุยส์เหรอคะ
ใช่เดี๋ยวจะเลิกกลับมาซื้อแล้ว
เอ้ยเพราะลิซ่าใช่ไหม
เลิกซื้อมาตั้งนานแล้ว
ไปดูลิซ่าแล้วอยากซื้อหลุย
ส่วนอันนี้ค่ะพอที่จะยืนยันความปังของ LALISA ได้ไหมคะเพราะว่า Spotify ไทยค่ะเข้าไปสัมภาษณ์ค่ะเปิดมาก็เป็นติ่งน้องลิซ่าคนแรกเลยนะคะก็คือมีเฉพาะน้องลิซ่านะคะเริ่มมากๆซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
BLACKPINK ค่ะ ชอบพี่ลิซ่าเขาเป็นคนไทยแล้วก็แบบเก่งด้วย ตอนนี้ก็ยังเป็น BLACKPINK อยู่